โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร เปิดให้บริการศูนย์รังสีวิทยา และศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ความเร็วสูง โดยให้บริการ CT สแกนด้วยระบบคอมพิวเตอร์ความเร็วสูง ยกระดับการตรวจวินิจฉัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้รู้ผลไวและแม่นยำ มีทีมรังสีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิด เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา และวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 023291201 ต่อ 1501 หรือ 1502 และ 0945559251 สำนักทะเบียนและบริการการศึกษา สจล.แจ้งเตือนให้ชำระค่าธรรมเนียมการศึกษา ภาคเรียนที่ 2/2568 กรณีลงทะเบียนปกติสำหรับนักศึกษาสจล.ทุกชั้นปี และนักศึกษารับทุนไม่เต็มจำนวน 100% ชำระได้ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2568 สามารถเข้าไปดูคู่มือการชำระเงินค่าธรรมเนียมการศึกษาได้ที่ Facebook สำนักทะเบียนและบริการการศึกษาสจล.สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยรองศาสตราจารย์ ดร.คมสัน มาลีศรี อธิการบดีสจล.และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พิทักษ์ ธรรมวาริน คณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมสังคีตสจล.ได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับบริษัทมหาจักรดีเวล็อปเมนต์จำกัด โดยคุณเกษมศิลป์ กาญจนชัยภูมิ และคุณบุษยาพร ปิยธรรมวุฒิกุล ในการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาของนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ด้วยการมอบทุนการศึกษา รวมถึงเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้าถึงการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างเต็มที่ ให้มีความพร้อมผ่านการฝึกงาน ฝึกสหกิจศึกษา และการแลกเปลี่ยนความรู้กับกลุ่มบริษัทมหาจักร โดยขณะนี้ทางบริษัทมหาจักรดีเวล็อปเมนต์จำกัด ได้เปิดรับสมัครทุนสนับสนุนค่าธรรมเนียมการศึกษาตลอดหลักสูตร ทุนละ 80,000 บาทต่อเทอม จำนวน 1 ทุน สำหรับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ หรือสำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 ที่สนใจเรียนต่อ ในหลักสูตรวิศวกรรมดนตรีและสื่อประสม วิทยาลัยวิศวกรรมสังคีตสจล.สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2569 ดาวน์โหลดใบสมัครและรายละเอียดโครงการได้ที่ QR Code สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 023298179 ต่อ 5227 สำนักงานกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ สจล.เชิญชวนน้องๆนักศึกษาเข้าร่วมโครงการอบรมเตรียมความพร้อมสหกิจศึกษาครั้งที่ 1 เทคนิคการสัมภาษณ์งานแบบมืออาชีพ เช่น เทคนิค STAR และ Storytelling เทคนิคการสัมภาษณ์งานแบบออนไลน์และออนไซต์ และจำลองการสัมภาษณ์งานกับ HR ตัวจริง กิจกรรมนี้จัดขึ้นในวันพุธที่ 17 ธันวาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ ห้องประชุมแคแสด อาคารกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สจล. สแกนเพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ QR Code ค่ะ สำนักงานบริหารทรัพย์สิน สจล. มอบคูปองเพื่อใช้บริการเก้าอี้นวดไฟฟ้า 20 นาทีสำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าภายในร้าน KMITL Union ครบ 399 บาท โดยใช้คูปองได้ที่เครื่องนวดไฟฟ้าของร้าน KMITL Union สามารถซื้อของและรับคูปองได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2569 ที่ร้าน KMITL Union ชั้น 1 อาคารสำนักงานอธิการบดี สำนักงานบริหารทรัพยากรกายภาพและสิ่งแวดล้อม เชิญชวนนักศึกษาและบุคลากร สจล. มาร่วมกันคัดแยกขยะอย่างต่อเนื่อง กับกิจกรรมขยะแลกสุข ประจำเดือนพฤศจิกายน ภายใต้โครงการ KMITL Zero Waste โดยจัดกิจกรรมในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าร้าน KMITL Union ชั้น 1 อาคารสำนักงานอธิการบดี